ก็ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ หน้าจอโทรศัพท์นะ test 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 นะครับนะ ก็วันนี้ มาลองอะไรใหม่ๆหน่อยนะ ถ่ายแต่ ถ่ายแต่วิดีโอนะครับ ก็ อ่ะมาลองหน่อยนะครับ ก็ไปดูในกลุ่มนะครับ วันนี้ได้โพสต์ นะครับ ได้โพสต์ ตารางนะมันก็ไม่ใช่ตารางหรอกก็เขียนไว้นะครับ ว่ากี่วันกี่วันมาทำอะไรบ้างนะครับอ่าก็จะดูเป็นคร่าวๆนะ นะครับนะในกลุ่มของเราก็ ไม่มีอะไรนะครับ ในกลุ่มเนี่ย พิมพ์เข้าไปได้นะครับ แล้วก็มีลิงก์ใต้คลิปนะ น่าจะมีเกือบทุกคลิปแหละนะ ก็ มาให้ดูนะครับว่าวันนี้ได้โพสต์ นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูนะครับ ก็คือ ผมก็ลงเป็นแนวทางนะ ถ้าใครจะไป adapt ใช้นะ มันก็ น่าจะไปได้ถูกแหละนะครับ ก็คร่าวๆที่ผมทำก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนนะครับที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็จะเป็นปุ๋ยนะ ปุ๋ยฮอร์โมนเนี่ยมันก็จะ ในแต่ละ แต่ละวีคของผมเนี่ยแต่ละ แต่ละรอบเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสูตรปุ๋ยเนี่ยตอนนี้ยังไม่เปลี่ยนนะครับ สูตรปุ๋ยนะครับ สูตรปุ๋ยนะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ปุ๋ยตอนนี้ที่ผมใช้นะครับ ปุ๋ยที่ผมใช้นะ ก็ นะครับ เป็นยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์นะครับ นะ เป็นยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็ จะเป็น ไหนเนาะ ที่ผมใช้เลยนะ นะครับ ที่ผมใช้เลยยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์เนี่ยมันจะเป็นตาม้านะครับเนี่ย นะ เนี่ยประมาณนี้นะ นะครับ ก็ อันนี้ไม่ใช่ยูเรียนะครับยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์เนี่ยเป็นไนโตรเจน ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เห็นข้าง เห็นข้างตรงที่ผมวงไหมครับ ก็เป็น ยี่สิบสี่ เอส S ก็คือกำมะถันนะครับนะ ใครอยากรู้กำมะถันนะกำมะถันเป็นยังไงก็ต้องซื้อซื้อหนังสือมาอ่าน หรือไม่ก็ไปเปิดใน ใน Google เอานะครับ แล้วก็จะเป็น ปุ๋ยนะครับ สิบหกแปดแปด นะ ก็ที่บ้านนี้มัน มันมีอะไรก็ใช้อย่างนั้นนะครับ สิบหกแปด ที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนะ อันนี้เลยนะครับ ก็ สิบหก ไนโตรเจน สิบหก เนี่ยก็จะเป็น จะเป็นตัวเดียวกับที่ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์นะครับไม่ใช่ยูเรียนะนะครับไม่ใช่เม็ดขาวๆอ่ะมันจะเป็นเม็ด เม็ดไม่กลมนะครับ มันก็คือยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์เนี่ยเอามาใส่นะครับก็ลดลดปริมาณเอานะครับส่วนแปดแปดนั่นก็เป็นแม่ปุ๋ยนะครับมีแค่นั้นเอง นะ มีแค่นั้นนะครับ ก็ อ่ะมาดูนะครับว่าหนึ่งวันนะ หนึ่งวันเรา ศูนย์วันเนี่ยเราทำอะไรกันบ้างนะครับก็ ศูนย์วันเนี่ยอย่างที่ผม ใช้นะครับ นะ ก็หลังจากที่เราเกี่ยวแล้วเราจุดแล้วใช่ไหมเราก็ไถนะครับเห็นไหมไถดึงน้ำนะครับ ไถดึงน้ำนะ จากนั้นเราก็ รอนะอย่างที่ผมบอกอย่างที่ผม ถ่ายให้ดูหลายๆคลิปนะครับก็คือไถนะไถแล้วส่วนรองพื้นที่วงเล็บไว้เนี่ยนะครับนะ ที่วงเล็บไว้ศูนย์วันเนี่ยคุณจะใส่มันก็ต้องขึ้นอยู่กับพื้นที่นะ ถ้าเราพื้นที่เปิดป่าใหม่เนี่ยมันก็ไม่ต้องรองนะครับ ดินร่วนซุยดีนะครับ ไม่ต้องรองนะครับ ถ้าอันไหนเป็นทรายจัดเหนียวจัดเนี่ยนะครับ ไม่มีดินร่วนปนเลยเนี่ยก็ต้องลองนะครับเพราะมันไม่มีธาตุอาหารนะครับนะ ประมาณนั้นแล้วเราก็ปั่นหยอดนะครับ ส่วนวิธีพวกนี้เนี่ยครับไถดึงน้ำเนี่ยคุณจะไถสองรอบคุณจะไถสองรอบสามรอบเนี่ยมันก็ มันก็ถ้าเรามีรถตัวเองมันก็ได้นะครับมันไม่จำเป็นจะต้องมาไถสองรอบนะ ถามว่าไถรอบเดียวได้ไหมแล้วปั่นนะครับ ก็ถ้าเป็นดินทรายมันก็ได้ถ้าเราเป็นดินอย่างอื่นเนี่ยนะครับ เวลาเราใส่น้ำไปแล้วเนี่ยนะดึงน้ำใส่แล้วรอเนี่ยดินมันมับดินมันแน่นนะครับ เราต้องไถอีกรอบนึงนะเพื่อความชัวร์นะครับนะ ก็คือมีสิบไร่เนี่ยเราเราเสียค่า ค่าไถสักรอบนึงเนี่ยนะครับ สองพัน กว่าบาทนะ มันคุ้มกว่านะครับ ที่เราได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นนะ ตันเพิ่มขึ้นตันหนึ่งเนี่ยมันก็คุ้มแล้วนะครับ เราต้องคิดอย่างนี้นะ จากนั้นเนี่ยหยอดเสร็จนะครับเรา ถ้าทำวิธีอย่างอย่างที่ผมว่านะในตารางนะครับก็คือไถดึงน้ำนะครับไม่ได้หยอดแห้ง เราจะนับตั้งแต่ว่า เม็ดลงดินนะครับไปเจ็ดวันนะครับแล้วเราฉีดยาหนอนฮอร์โมนจับใบนะครับยาคุมด้วยนะ อ่ะยาคุม นะครับ ผม พิมพ์ให้จะจะแหละนะ ยาคุมนะครับ อ่ายาคุม ยาคุมข้าวโพดเนาะอาร์ทาซีนนะครับ อ่าที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็น เป็นแบบผงนะครับนะ เดี๋ยวนะ เป็นแบบผงนะแบบผงเนี่ยมัน มันไม่ใช่แบบผงสิมันแปดสิบเนี่ยนะครับ อาร์ทาซีนแปดสิบเนี่ยมันมันจะเป็นแบบผงนะครับนะ เราไม่ต้องดูยี่ห้อนะ เราดูแค่ เราดูแค่ชื่อสามัญนะครับนะ เราดูแค่ชื่อสามัญว่า มันมันเป็นยังไงนะครับนะ เนี่ยอาราซีน แปดสิบก็จะเป็นผงนะครับเป็นผงเหมือนแป้งอะ่ะ ปกติผมใช้เก้าสิบนะครับ ก็คือ เวลาเราผสมเนี่ย มันจะ ไม่โดนหน้าโดนตานะครับแล้วก็ มันจะละลายได้ไวกว่าผงนะครับ ปกติเนี่ยถ้าเราใช้อาร์ทาซีนแปดสิบนะ อาร์ทาซีนแปดสิบเนี่ยมันจะ ต้องผสมในกระแป๋งก่อนนะในถังน้ำก่อน อันนี้คือใส่ได้เลยนะครับใส่ได้เลย ใส่ได้เลยนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบ เก้าสิบ ก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือที่บ้านเรามันมียี่ห้อไหนนะเก้าสิบ แปดสิบเนี่ยมันใช้ได้กันหมดนะครับ แปดสิบก็ต้องในกระแป๋งหน่อยนะครับ ส่วนเก้าสิบก็คืออันนั้นได้เลยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นเม็ด เป็นเม็ดเล็กๆนะครับ ประมาณนั้นนะ ก็ ยาคุมจบไปแล้วนะรอบแรกนะครับ ก็ถามว่ายาคุมเนี่ยมันใช้ มันใช้ส่วนผสมยังไงนะครับ ส่วนผสมก็ง่ายๆนะครับหนึ่งกิโลนะครับสองร้อยกว่าบาทเนี่ยไม่ไม่เกินนั้นนะ ไม่เกินสองร้อยห้าสิบนะครับถ้าเกินสองร้อยห้าสิบเนี่ยคุณอย่าไปซื้อนะครับคุณโดนหลอก ก็ ในเน็ตก็ยังไม่ถึงนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อยห้าสิบเนี่ยอยู่อยู่ประมาณนี้นะหนึ่งกิโลเนี่ย ผสมสองร้อยลิตรนะครับ มันขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่ของท่านว่า เวลา เราทำข้าวโพดเนี่ยก่อนหน้านั้นหญ้ามันรกไหมนะครับ ถ้าหญ้ามันรกเนี่ยเราใส่หนึ่ง สองร้อยลิตรต่อหนึ่งกิโลนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราทำข้าวโพดมารอบนึงแล้วเนี่ยมันหญ้าไม่ค่อยมีนะครับเราฉีดยาคุมเก็บอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องใส่หนึ่งกิโลนะครับ เราใส่แค่ครึ่งกิโลต่อสองร้อยลิตรนะครับลดลงครึ่งหนึ่ง ข้าวโพดจะไม่ชะงักนะครับ นะเห็นผลเห็นผลชัดเจนนะครับ อ่ะทีนี้มาสิบสี่วันนะครับ สำคัญนะครับสิบสี่วันกับยี่สิบเอ็ดวันนะครับเจ็ด สิบสี่ ยี่สิบเอ็ดเนี่ยสำคัญนะครับยาหนอนฮอร์โมนอย่าให้ขาดนะครับ ยาหนอนฮอร์โมนอย่าให้ขาด เพราะว่าเวลา ต้นข้าวโพดก็เกิดใหม่นะครับ ก็ ต้นมันอ่อนอ่ะนะหนอนมันก็ลงบ่อยลงเยอะนะครับมัน มันชอบนะครับ ส่วนสำคัญนะเรามาดูนะครับปุ๋ยรอบแรกนะถ้าไม่รวมรองพื้นนะครับยี่สิบสองวันนะครับเห็นไหม ยี่สิบสองวันเนี่ยเรา เราจะต้องฉีดยาก่อนหน้านั้นแล้วนะก็คือยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดวันเนี่ยเราต้องฉีดแล้วนะก่อนที่เราจะให้น้ำ รอบแรกนะครับ พูดถึงว่าระบบน้ำเนี่ยที่ผมที่ผมทำเนี่ยก็ระบบน้ำราดนะครับนะ ก็ระบบน้ำหยดก็จะวางตอนนี้แหละครับ ถ้าเป็นระบบน้ำหยดหรือน้ำพุ่งนะครับ ผมก็จะวางตอนนี้แหละประมาณยี่สิบเอ็ดวันเนี่ยฉีดยาเสร็จปุ๊บวางระบบน้ำนะครับ มันแล้วแต่ท่านนะว่าจะ แล้วแต่ท่านผู้ชมว่าจะวางแบบไหนนะครับพื้นที่แบบไหนมันเหมาะกับระบบน้ำแบบไหนนะครับ ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยหนึ่งไร่เนี่ยก็จะใส่ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ครึ่งลูกนะครับสิบหกแปดแปดครึ่งลูกขี้ไก่ห้าถึงสิบกิโลนะครับ ใส่เครื่องหว่านไปเลยนะแล้วก็พรวนร่องนะครับ จากนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องรอว่ายี่สิบห้า สามสิบนะครับคุณใส่อ่าสมมุติว่าคุณใส่ปุ๋ยคุณฉีดยาตั้งแต่ยี่สิบวันคุณใส่ปุ๋ยยี่สิบสองวันนะครับ ยี่สิบสามวันคุณดึงน้ำได้เลยนะครับไม่ต้องตามตารางนะครับนะ ไม่ต้องตามตารางนะครับ ทีเนี้ย พอ พอเราใส่ปุ๋ยพรวนร่องเสร็จแล้วใช่ไหมเราให้น้ำครับ พอให้น้ำเสร็จเนี่ย นะครับให้น้ำเสร็จแล้วรอหมาดก่อนนะ นะครับ รอสักสองวันนะสามวันนะครับถ้าเป็นหน้าร้อนนะถ้าหน้าฝนมันก็ต้องรอสี่ห้าวันนะครับให้มันเดินได้ ถ้าคนฉีดนะถ้าเป็นโดรนก็สักสองวันนะครับ เราค่อยฉีดนะถ้ามันแฉะเกินอย่าไปฉีดนะครับ เดี๋ยวยาคุมเนี่ยข้าวโพดมันจะดูดเข้าไปนะครับ ก็ มาดูยี่สิบห้ากับสามสิบทำไมมันเลื่อนไม่ได้เนาะ เลื่อนยากหน่อยนะครับ ก็ มาดูยี่สิบห้าถึงสามสิบวันนะครับ ถ้าเราใส่ ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับ เอ้ผมเปลี่ยนปิดนะไหมเนี่ย นะ อ๋อไม่ผิดไม่ผิดนะครับพอใส่น้ำปุ๊บเนี่ยนะครับเราต้องรอก่อนนะว่า ให้ลงเดินได้ถ้าเป็นผมเลยนะก็จะเป็นคนฉีดนะครับ ส่วนยา ให้มันเลื่อนมันเลื่อนไม่ได้นะ ได้สิผมเลื่อนลองเลื่อนอยู่ อ่ะมาดูยี่สิบห้า สามสิบนะครับ สามสิบวันเนี่ยพอใส่น้ำปุ๊บเนี่ยนะหลังจากผลร่องใส่ยาใส่ปุ๋ย ยาหนอนฮอร์โมนจับใบนะครับยาคุมเรามาดูยาคุมฆ่านะครับตอนสามสิบวันนะ ยาคุมฆ่าเนี่ยมัน มันเป็นยาคุมฆ่าข้าวโพดนะครับ มันมีไม่กี่ตัวหรอกครับ ถ้าเป็นของเจียไตเนี่ยก็อยู่พันสอง พันสี่พันห้านะครับ อยู่มันจะอยู่ประมาณนั้นแล้วก็มันจะมียาชุดเล็กสำหรับขวดนี่นี่นี่ อันนี้ผมใช้ ก็โอเคอยู่นะครับ ทีเนี้ยท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าชื่อสามัญนะเราไม่ต้องไปดูชื่อ ฉลากเขานะครับเนี่ย นะครับ มีโซไตโอนเนี่ยกับบวกอาทาซีนนะครับอาทาซีนเนี่ยก็จะเป็นตัวคุมนะครับ มีโซไตโอเนี่ยก็จะเป็นตัวฆ่านะครับ แต่มันจะ อ่าขวดหนึ่งเนี่ยใช้สองร้อยลิตรนะ ฉีดได้สามไร่ สอง สองไร่ครึ่ง สามไร่ สอง สามไร่นะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดแบบ เราทำมาแล้วมันไม่มีหญ้านะครับนะ เป็นชุดแบบว่า หญ้าเราไม่มีในแปลงนะครับกำลังขึ้นอะไรเงี้ยได้ลดต้นทุนนะครับสามร้อยกว่าบาท ถ้าเป็นที่บ้านผมเนี่ยขายประมาณเท่าไหร่เนี่ยสามร้อยหกสิบนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็มาดูของชุดนี้นะครับ คือยิ่งแพงเนี่ยคุณภาพมันยิ่งสูงนะครับ ว่า คุณภาพมันยิ่งสูงนะครับ อ่า ไปเปิดแอปดูนะ ก็ ไหนน้อง เนี่ย นะครับ ชุดนี้เป็นชุดละพันสี่พันห้านะครับ ฉีดได้หกไร่นะครับว่าไม่ว่าคุณจะฉีด โดนฉีดเป้ฉีดอะไรได้หมดนะครับ ฉีดกาไปเลยเนี่ย ยาที่ผมฉีดยาที่ผมเสนอเนี่ยคือยาคุ้มค่าเนี่ยเรา เราฉีดไปได้เลยนะครับ นะ เราฉีดไปได้เลยนะครับ เราไม่ต้อง ไปสะพายเป้เก็บร่องนะครับ ประมาณนั้น อันนี้ก็ได้หกไร่นะครับหญ้าโตหญ้าสูงเนี่ยตายนะครับ แต่มันต้องใช้เวลานะยาพวกนี้ คุณก็ต้องพิจารณาเอานะครับว่า เรา หญ้าเรารกไหมนะหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยพรวนร่องแล้วเนี่ยหญ้ามันรกไหมถ้ารกเราก็ต้องใช้ชุดแพงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชม ใช้ ไม่มีหญ้าเนี่ยเราก็ใช้ชุดเล็กได้นะครับ มันก็ประมาณนั้นนะ พอแห้งปุ๊บเนี่ย นะครับ หลังจากที่เราฉีดยาคุมอะไรเสร็จหมดแล้วนะครับ เราก็รอเราก็ใส่น้ำนะ เอ๊ะมันเลื่อนไม่ได้นะครับ อืม หลังจากที่เราฉีดนะครับให้เดินได้แล้วหลังจากที่เราฉีดนะครับ ก็ เลื่อนยากหน่อย นะครับ กดๆไปเดี๋ยวก็เลื่อนเอานะครับ มาดูที่เราฉีดคุมค่าเสร็จแล้วเนี่ยเราก็รอให้ดินแห้งใช่ไหม ใส่น้ำครับ สามสิบสี่วันเนี่ยใส่น้ำนะ อย่าให้เกินสี่สิบวันนะครับน้ำรอบสองเนี่ย ไม่ว่าคุณจะหยดจะพุ่งจะลาดนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณรอไม่ใช่ว่าคุณใส่น้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยจะใส่ จะใส่ปุ๋ยได้นะครับ ก็ใส่น้ำนะครับแล้วก็ฉีดยา พร้อมกับใส่ปุ๋ยด้วยนะครับวันสองสามวันเนี่ยเราจะทำให้เสร็จนะครับ คือเราน้ำรอบสองเนี่ย อ่ะ ปุ๋ยรอบแรกเนี่ย เรา ใส่ก่อนพรวนร่องเราหว่านแห้งนะครับปุ๋ยนะ พอรอบสองเนี่ยสี่สิบถึงสี่สิบห้าวันเนี่ยอย่าให้เกินสี่สิบห้าวันสี่สิบห้าวันนะครับเวลาใส่ปุ๋ยนะ อย่าให้เกินนะครับปุ๋ยรอบสองเนี่ยอย่าให้เกินเด็ดขาดนะครับ ถ้าทำไมล่ะทำไมเราถึงใส่ปุ๋ยรอบสองถึง ห้ามเกินสี่สิบห้านะครับพอห้าสิบเนี่ยเริ่ม ต้นมันจะหยุดการเจริญเติบโตของต้นนะครับมันจะไม่อวบแล้วมันจะสูงนะครับมันจะออกดอกนะ สาเหตุที่เราต้องการให้มัน ใส่ก่อน สี่สิบห้า เนี่ยก็คือให้ต้นมันอวบเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มมากขึ้นนะครับ ต้นอวบต้นใหญ่เนี่ย มันได้ฝักที่ใหญ่นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณใส่ สี่สิบห้า หลังวัน สี่สิบห้า ไปแล้วเนี่ยก่อนออกดอกเนี่ย มันจะเขียวสูงนะครับ คุณจำผมคุณฟังผมไว้นะ ถ้าเกิน สี่สิบห้า วันแล้วใส่ปุ๋ย มันจะเขียวสูง มันจะไม่อวบแล้วนะครับ ประมาณนั้น ก็ใส่ปุ๋ยนะครับ ฉีดยาหนอนอะไรฮอร์โมนให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็จบนะครับ พอเราใส่ ฉีดรอบสุดท้ายเนี่ยก็คือ สี่สิบ สี่สิบห้า วัน สี่สิบห้า วัน ห้าสิบ วันเนี่ยฉีดยาหนอนฮอร์โมนจับใบใส่ปุ๋ยเนี่ยเรียบร้อยนะครับ ใส่น้ำก่อนนะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ ดูตามความเหมาะสมเลยนะครับ ว่าจะใส่กี่วันนะ สามวัน ห้าวัน เจ็ดวัน สิบวันเนี่ยไม่เกินสิบวันนะครับข้าวโพดเนี่ยเว้นนะ มันก็แล้วแต่นะ อันนี้พูดถึงว่าหน้าร้อนนะครับ มันไม่มีฝนมาช่วย ห้าสิบถึงร้อยห้าสิบ ร้อยห้าวันนะครับ ร้อยห้าวันก็คือ ทิ้งน้ำนะครับ ร้อยสิบ ร้อยสิบห้า ร้อยยี่สิบห้านะครับ เกี่ยว ได้ตังค์นะครับ ประมาณนั้น ก็ ประมาณนี้นะครับ ผมก็อธิบาย ประมาณคร่าวๆนะครับ ใครสงสัยหรือมีอะไรก็โพสต์ในนี้ได้นะครับ ในกลุ่มทุกคนจะได้เห็นนะครับว่า เรามีปัญหาอะไรนะครับ เรามีปัญหาเรา ต้องแชร์ความรู้ให้ทุกคนในกลุ่มเห็นนะครับ ถ้ามาถามผมอย่างเดียวผมก็ สมมติท่านผู้ชมโทรมาวันละสิบคนอย่างเงี้ยถามว่าผมใช้พันธุ์อะไรทุกคนทุกคำถามนะครับ มันก็ ผมก็ตอบคำถามเดิมๆนะครับ ผมก็ไม่มีปัญหาผมก็ยินดี แต่ว่า ถ้าคุณท่านผู้ชมมาในแชร์ในความรู้ในกลุ่มเนี่ย มันเหมือนมันเป็นประวัตินะครับ เดี๋ยวทุกคนก็จะมา ดูอ่ะดูได้นะครับ ดูย้อนหลังได้อะไรได้นะครับ นะ ก็จะประมาณนั้นนะครับ มันจะได้เห็นกันหลายๆคนนะ ก็ ช่วงนี้ก็ ท่านผู้ชมไหนที่อยู่ใกล้ๆก็ยังไม่ต้องมานะครับ โควิดเยอะนะครับ ตอนนี้มันสงกรานต์นะ โควิดเยอะนะครับ ก็อาจจะเลื่อนไปเป็นเดือนหน้านะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมโทรมาแล้วก็อยากมาดูแปลงตัวอย่างตัวจริงนะครับ ก็อาจจะเป็นเดือนหน้านะครับ เดือนนี้ก็ของดไว้ก่อนนะ นะครับ ก็ ไม่มีอะไร วันนี้ก็ ใส่นงใส่น้ำนะครับ ทวนร่องกำลังทำอยู่นะครับ แล้วก็ไปไถไร่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มีแผนว่าจะไปหยอดข้าวโพดนะครับ แล้วก็มาให้น้ำของตัวเองนะครับ ก็ไม่ได้หยุดนะครับ สงกรานต์ไม่ได้หยุด ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ หนอนข้าวโพดมันต้องการน้ำ มันต้องการยาหนอนฮอร์โมน มันไม่หยุดวันสงกรานต์นะครับ ประมาณนั้น ก็ ยาวละ ยาวละนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอจบนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ ติดตามรับชมจนจนมาถึงทุกวันนะตอนนี้นะครับ ตอนนี้เรา มีผู้ติดตามพันแปดแล้วนะไวนะ นะครับท่านไหนที่เป็นมือใหม่ก็ สู้ๆนะครับ นะมือเก่ามือเก่ามือเซียนแล้วก็ แชร์ความรู้ในกลุ่มกันได้นะครับมีวิธีไหนที่มัน ประหยัดกว่านี้แล้วมันผลประโยชน์สูงสุดนะครับผลผลิตสูงสุดนะครับ ก็ยินดีรับฟังนะครับก็ยินดีนะโอเคนะครับขอขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ